คุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทครับและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาซอยเกาะเรียนยี่สิบสามครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคุณออมครับและคุณนิพาพันธ์พงศถิตดูแลและบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามครับเพชรสวนจันทร์สอชัยเจริญกางเกงสีแดงครับขุนเข่าจากท่าศาลาอีกคนหนึ่งครับส่วนศิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำนี่จากศรีสะเกษครับแหมโอ้โห
อื ม
อาวุธนี่ทั้งคู่มีทุกอย่างนะครับหมัดเท้าเข่าศอกโต๊ะเน้นหนักที่วงในอ่ะดูจังหวะบรรเลงเพลงเข่าครับว่าใครจะตีได้เจ็บกว่ากันครับ
โอ้โหเล่นของหนักของแรงของแข็งแล้วครับยกนี้ครับเข่าครับเปิดเกมเดินเข้าไปครับศิริมงคลแต่ว่าดูครับเพชรสวนจันทร์ครับจังหวะสองทำได้ดีครับดูขวางหน้าแทงคาไว้ครับศิริมงคลนี่ครับแม่แก้ได้ครับแข้งขวาขึ้นไป ขยับเบียดเข้ามาครับยังแหมอึดอัดเหลือเกินครับลูกทีมของเพชรสวนจันทร์เอาจับในได้ครับศิริมงคลจับได้ตีไม่ได้ครับค่อนข้างอึดอัดเลยทีเดียวครับมาถึงตรงนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับ มาหาตอนนี้
โอ้ย
นี่โอ้ยดีครับดีครับสี่สิริมงคลอ้าวศอกโอ้ยสองศอกแล้วสองศอกแล้วเลือดเลือดมายังครับมา <laughs> มายังแค่ปูดปูดร้อนยังแค่ปูดปูดตอนนี้
เอาละครับของแหลมเริ่มจะมาแล้วครับแต่ว่าทั้งคู่ถือว่ายังเหนียวครับ อ่าน้ำเงินนี่มากับโอมากับชุดหลวงพ่อคูณด้วยครับอ่าวงในยัดเข้าไปเอาตั้งเสียบไว้ตั้งไว้มีหมัด
นี่
ว่าวันนี้ศิริมงคลมีหมัดมีศอกน่ากลัวเลยครับ
เอาละครับต้องดูครับเพชรสวนจันทร์ครับชกในเกมรับของตัวเองครับถือว่าทำได้ดีครับขณะที่ศิริมงคลเองครับเปิดเกมรุกได้ต่อเนื่องครับแต่ว่าจังหวะจะจานีแม่ยังหาอยู่ครับขยับเข้าไปดูตีได้ไหมไอ้แม่มันมันโดนตั้งกำแพงคาครับมันทำให้อึดอัดเอางัดแข้งซ้ายมาได้ดีครับแต่ว่าโดนซ้ายเบิ้ลของเพชรสวนจันทร์ไปศิริมงคลไม่สนครับพยายามจะขยี้ในให้ได้แต่ว่าพอวงในดูครับแม่มันตีไม่ได้ครับแต่งตัวช้าไปนี่ครับศิริมงคล
อือหืออ่ะไม่สนครับ มาตามสไตล์ครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวศิริมงคลอือหือแต่ว่านี่ครับมาขวางไว้คาไว้เพชรสวนจันทร์ เอ้าโหนี่ครับ ว่าทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการแยกก่อน
ตื่นเต้นเร้าใจบีบหัวใจครับ นอกเหนือจากแฟนมวยดูทั่วประเทศแล้วคู่นี้ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตก็นั่งดูอยู่ด้วยครับเพราะว่าเจอกับทั้งคู่มาแล้วเอาตี มาเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ถือว่าจับน่ากลัวเลยครับศิริมงคล
โอ้โหเอาละครับคำเป้าจับทางอยู่พักใหญ่ๆครับพอช่วงปลายยกเริ่มทำได้ครับศิริมงคลเอาดูครับเรโอ้ยโดนศอกขวาของเพชรสวนจันทร์ไม่สนแล้วครับตั้งกำแพงตั้งไปศิริมงคลพยายามจะหาจังหวะเสียบเพชรสวนจันทร์นี่แกไม่ได้รับอย่างเดียวนะครับมีจังหวะชิงออกก่อนทำได้ดีครับแต่ว่าเสียงเชียร์ของศิริมงคลนี่ค่อนข้างที่จะดังกว่าแล้วครับเพราะว่ากองเชียร์นี่เยอะเลยครับ
โอ้โหนี่ครับบรรยากาศสดๆครับจากสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินมาเวทีมวยมาตรฐานที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยครับโอ้โห มาคนละแข้งคนละเข่าครับตอนนี้หมดยกที่สามเดี๋ยวกลับมา
สีหน้าแววตานี่มีความมุ่งมั่นเหลือเกินครับเพราะว่าชก True for You คู่แรกนี่เงินรางวัลเพียบอยู่แล้วอัดฉีดจากพี่น้องแฟนมวยเพียบอยู่แล้วครับ
เอาละครับออกมายกที่สี่ครับทางด้านของศิริมงคลนี่เปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าเดินเร็วกว่าเดิม เบียดให้ติดครับเขาเรียกว่าหายใจรดต้นคอครับยกนี้นี่เข่าล้วนๆมีศอกขวาครับศิริมงคล ขณะที่เพชรสวนจันทร์ตั้งรับครับศอกขวามีเถียงขึ้นไปเหมือนกันครับนี่ครับพยายามจะตั้งไว้ครับวงในศิริมงคลไม่สนครับปั้มรัดฟัดไปเรื่อยแต่ว่าจังหวะนี้ติดเชือกครับกรรมการต้องแยก
อือหืออ่ะนี่ครับมาวงใน มาคนหนึ่งล็อกเอาไว้คนหนึ่งขวาง ว่าศอก
อืม
อือหือนี่ครับ ว่าวันนี้ครับของดีเลยครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง วงในมาตอนนี้เพชรสวนจันทร์ไอ ศิริมงคล กรรมการแยกก่อนครับ
วัดกันที่วงในเลยนะครับตอนนี้อาวุธอื่นทิ้งไว้ก่อนดูในอ้าวแข้งสกัดไว้ก่อนครับเพชรสวนจันทร์เดินยัดเข่าเข้าไปวงในตี อ่าตอนนี้ศิริมงคลใช้แผนจีบสาวแล้วครับเช้าถึงเย็นถึงตีได้ไหมมาตั้งกำแพงไว้ยังยังยังตีไม่ได้ครับ
เอาละครับนี่แหละครับอย่างที่บอสบอกครับใช้หลักสูตรจีบสาวครับตื้อเข้าไป ดื้อครับเขาเรียกว่าดื้อครับชกแบบนี้ครับ เบียดติดต่อเนื่องครับแข้งขวาของเพชรสวนจันทร์แข้งซ้ายก็มาครับซ้ายขวานี่เตะสกัดได้ดีครับอ่ะวงใน แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเพชรสวนจันทร์เองก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับป้องกันแต่ว่าดูว่าอาวุธในยกนี้ครับทางด้านของศิริมงคลนี่ดูแรงขึ้นมาครับเอ้าพยายามจะเร่งครับผ่านไปครึ่งทางของยกนี้โอ้ยศอกขวาเพชรสวนจันทร์ครับจามเข้าไปเอาดูใน จังหวะล็อกนี่ไม่ได้เปรียบนะศิริมงคลแต่ว่าตีไปเรื่อยครับไม่สนแล้วครับแล้วเสียงเชียร์ที่เวทีราชดำเนินนี่ดังดังกระหึ่มครับคุณบอล
ครับนี่ครับ <laughs> อย่าลืมครับพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์พฤหัสบดีครับที่สนามมวยราชดำเนินมาซ้ายหน้าสวยเพชรสวนจันทร์อ้าววงในศิริมงคล ยังไปไม่ได้ครับ
โอ้โหรักแบบไหนชอบแบบไหนเชียร์ได้เลยครับวงนอกเป็นของศิริมงคลครับอ่าดักเตะดักแทงสวยวงในวงในนี่แหละครับศิริมงคลบอกหน้าบ้านผมแขวนไปรับจ้างตีเข่าแม่โดนหักเหลี่ยมล้มลงไปครับ
ว่าต้องเริ่มใหม่ครับแต่ว่าไม่สายลุยต่อครับศิริมงคลเพชรสวนจันทร์ครับแม่ยกนี้นี่ไม่ค่อยได้เห็นนอกครับมีจังหวะฉาบฉวยวางแข้งซ้ายแข้งขวาแต่ว่าส่วนใหญ่จะได้เห็นนี่แหละครับเสียบและตั้งกำแพงคาศิริมงคลไม่สนครับกำแพงไม่ได้สร้างวันเดียวครับเพราะฉะนั้นเวลา ต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำลายกำแพงครับดูครับลุยเข้าไปเสียบเข้าไป ไม่สนแล้วครับเลื้อยไปเรื่อยครับศิริมงคลขณะที่เพชรสวนจันทร์เองก็ไม่ยอมครับมีเถียงเหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับมาคู่แรกเปิดหัว วุ่นวายวุ่นวายทุกสัปดาห์ครับทีมงานการประกบของบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นมีหนุ่มโบ๊ทครับมาคอยคัดกรองคู่มวยอีกชั้นหนึ่งโอ้โห ศิริมงคลสวยอ้าวตอนนี้เพชรสวนจันทร์มาจับมาขึ้นขึ้นบนได้คนละข้างครับตอนนี้มาวงในโอ้โหผัดกันคล้องเลย
โอ้โหนัวเนียนัวเนียสุด
หมดยก
ที่ศิริมงคลศรีหม้อน้ำครับฝ่ายน้ำเงินเอาครับเดินเปิดเกมลุยทันทีครับสถานการณ์ตรงนี้ครับแม่ยังปิดกล่องไม่ได้ครับแล้วก็ยังไม่ฟันธงแล้วครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับ
โอ้โหนี่ครับอ่ะอย่าลืมครับรางวัลยังเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับ มา อือหือมา โอ้โหอ้าวไม่สนครับชนอย่างเดียวเหมือนเดิมศิริมงคลมาแต่ว่านี่ครับเพชรสวนจันทร์โอ้โหยังพลิ้วอยู่เลยคุณน็อต
อ่ะอยากจะทำอะไรต้องทำนะครับไม่มีต่อเวลายกหน้าครับยกนี้รู้ผลอ่าวงในตีได้ไหมตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับเพชรสวนจันทร์กับศิริมงคลยังเดินต่อครับมุมน้ำเงินเอ้าตั้งไว้ตั้งไว้เขย่ามีหมัด
อืม
วงในตีได้ไหมแหมมันมันมันใกล้เชือกครับแต่ว่ายังตียังตีได้นี่กรรมการยังให้ตีครับดึงมามาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหเบียดเหลือเกินครับบีบหัวใจครับเอาแข้งซ้ายเพชรสวนจันทร์ ศิริมงคลเบียดเข้าไปครับเล่นวงในอย่างเดียวเลยครับยกนี้ครับดูครับเสียบเข้าไปปลายยกที่แล้วนี่เร่งได้ดีครับ ยกนี้เลยแหมออกมานี่ลุยแหลกกว่าเดิมครับทางด้านของศิริมงคล ขยับเข้าไปครับเพชรสวนจันทร์แข้งซ้ายติดบังครับซ้ายที่สองเข้าแล้วก็แทงซ้ายตั้งกำแพงไว้แล้วครับศิริมงคลไม่สนครับนาทีกว่าๆตรงนี้พยายามเร่งเข้าไปตีได้ไม่ได้แม่มันติดเชือกครับกรรมการลากมากลางเวทีให้มันกันต่อตรงนี้ครับพื้นที่กว้าง
โอ้โห มานี่แหละครับ ออกอาวุธใส่กันไม่หยุดครับมาตอนนี้นี่ มาเขาบอกว่าขอลูกชัดเจนลูกจะแจ้งมาแล้วก็ใครทำได้ดีกว่านี่น่าจะมีโอกาสเลยครับเพราะตอนนี้โอ้โห มั่นใจในผลงานทั้งคู่คุณน็อต
นี่คือเวทีของทุกท่านครับนี่คือเวทีของนักมวยครับอ่ะวันนี้ใครได้รับการชูมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่เราเชื่อว่าน่าจะมีอัดฉีดก้อนโตครับอ้าวล็อกล็อกตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับกรรมการปรีชาสาวิกันครับเวลายังเหลือนะครับอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีแต่ว่าทั้งคู่เหมือนจะมีความมั่นใจแล้วครับ
โอ้โหนี่แหละครับแหมไม่มีใครครับที่รู้ครับว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะครับแต่ว่านักมวยทั้งสองคนก็มั่นใจในผลงานของตัวเองครับก็ต้องไปลุ้นแหละครับความกดดันทั้งหมดนี้อยู่ที่สามท่านด้านล่างครับกรรมการชนินกรรมการจิรศิลป์และกรรมการชัยยุทธครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องชื่นชมครับทั้งสองคนทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมครับเชื่อเหลือเกินครับว่าเสี่ยโบ๊ทนั่งดูอยู่ข้างเวทีแบบนี้นี่ภาคนี้นี่ไม่พอครับต้องมีภาคต่อไปแน่นอนครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณยี่สิบวินาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ มาอึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะรู้แล้วครับ ว่าฝ่ายไหนจะดีกว่ากันโอ้โหแต่ว่าผลงานนี่ถือว่ายอดเยี่ยมประทับใจด้วยกันทั้งคู่ นี่ครับมาเพชรสวนจันทร์ทาสารานครศรีครับน้ำเงินศิริมงคลศรีสะเกษ หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันครับ
เอาละครับกรรมการปรีชาครับเก็บใบคะแนนครับ บีบหัวใจจนเสี้ยววินาทีนี้ครับในหัวมิตรนครครับ ขึ้นไป ให้กำลังใจครับตรงสกัด คะแนนแรกครับกรรมการชนินครับ กรรมการจิรศิลป์ คะแนนสุดท้ายครับกรรมการชัยยุทธคำนเรศ หันไปทางไหนครับ มุมน้ำเงินครับ นี่ครับศิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำครับโอ้โห อึดอัดอยู่นานครับก่อนที่จะไล่แซงครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับในการชกกับทางด้านของเพชรสวนจันทร์ส.ชัยเจริญ